กราบสวัสดีอยู่ผม Paan Boy Band นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเพลงซมซานนั่นเองนะครับผม คือแบบว่า ก็เลยยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรนะครับเลย ถ้าเป็นว่าแบบเล่นสดๆไปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือแบบยังไม่ได้เขียนเนื้อเพลงยังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะครับเลยเปิดในโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับเครื่องเครื่องเก่านะครับ เอ้ยทำเวลาสักครู่เด้อ หนึ่งเลยผมไม่ได้เตรียมคือเตรียมตัวเตรียมเตรียมไมค์ร้องเพลงนะ แต่ผมไม่มีไมค์ร้องเพลงใช่ไหม ผมก็เลยอัดอย่างนี้สดๆเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็เสียงเสียงดนตรีที่อัดก็คืออัดเป็นวิดีโออย่างนี้เลยนะ แล้วก็ตัววัดเสียงก็ไม่มีนะครับ แค่ใช้อย่างนี้ไปเลย ไมค์ เสียงกีตาร์ก็ไม่มีนะครับ แต่หูฟังมีแต่ผมไม่อยากใส่หูฟังนะครับผม แล้วอุปกรณ์เครื่องเสียงก็ไม่มีนะครับ ก็คืออยากจะ เก็บตังค์ซื้อเครื่องอุปกรณ์ อยากจะซื้อแบบ กีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับใช่ คงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เครื่อง เครื่องสายแจ็คกับลำโพงก็ยังไม่มีก็จะเก็บตังค์ซื้อเหมือนกันนะครับ เราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเวลาแป๊บนึงนะครับเปิดเป็ดคอร์ดเพลงกันนะครับ ก็มาอยู่กันกีตาร์ครับผมตัวโปรดของผมนะครับกีตาร์โปร่ง วันนี้ก็จะมาเล่นซ้ำๆนะครับ one two three five ไม่ได้เตรียมการอะไรเลยนะครับ เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ แต่ฝันละเมอภาพเธอคอยร้อนทุกคืน หลับลงชาใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อและฝันโดมลง เย่ ว่าเราชื่นชมโดนเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไป ขอขออภัยขออภัย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เป็นดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน หนาวหนาวหนาว หนาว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  หนาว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  อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เป็นดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอมีใจก็บอกมา อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้ เลย ให้คอยนานนานมันสงสารรู้ไหมเออ ฉันกลัวฉัน <laughs> อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เป็นดังโลกนี้สดใสขึ้นทันดา โอ้โหเป็นช่วงเวลาที่ต้องการใคร ขออภัยขออภัยครับ จัง เอ้ยโทษทีครับโทษทีครับ ลูกเล่นลูกเล่น เมื่อกี้นี้ลูกเล่นลูกเล่นนะลูกเล่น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 นะก็จบไปแล้วนะเพลงนี้เพลงซมซานนะครับผม ถ้า ผมร้องผิดประการใดพูดผิดประการไหนก็ขอโทษทุกคนนะครับผม ก็เขินๆนิดนึงนะครับผมทำช่องครั้งแรกนะครับผม หลังจากที่หลังโควิดมาก็ ไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนอย่ากดอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยครับผม อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าให้กี่คะแนน นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายชิว